นักร้องสาวชื่อดังที่ได้รับความสนใจจากแฟนเพลงจำนวนมากค่ะสำหรับยูกิเพ็ญผกาไหทองคำหลังจากที่เจ้าตัวได้บอกลาคณะหมอลำเสียงวิหกแล้วมาซบอกค่ายเพลงไหทองคำค่ะล่าสุดสาวยูกิได้ร่ายข้อความยาวถึงรุ่นพี่ที่ปลื้มมาตั้งแต่เด็กอย่างลำไยไหทองคำโดยโพสต์เป็นภาพย้อนวัยเด็กที่ถ่ายคู่กับรุ่นพี่ลำไยพร้อมแคปชั่นว่าวันนี้หนูมีโอกาสได้เจอศิลปินที่หนูรักและชื่นชอบในรอบหกปีย้อนกลับไปภาพแรกวันนั้นหนูไปประกวดร้องเพลงที่โชคคูณโชคอุดรตอนนั้นหนูสิบขวบก็มีโอกาสได้เจอได้ถ่ายรูปกับพี่ลำไยเพราะวันนั้นพี่ลำไยไปแสดงประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนั้นแค่มีโอกาสได้ถ่ายแค่รูปก็ดีใจมากๆแล้วค่ะผ่านมาหกปีมาถึงวันนี้ไม่คิดไม่ฝันจริงๆค่ะว่าหนูจะได้มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงกับพี่และถ่ายรูปกับพี่อีกครั้งที่พิเศษสำหรับหนูวันนี้อีกอย่างคือเด็กชุดขาวในวันนั้นได้มีโอกาสมานั่งร่วมทานข้าวกับพี่ลำไยแล้วและอยากจะบอกว่าพี่ลำไยน่ารักมากค่ะหนูเขินพี่จนหนูไม่ค่อยพูดเลยพี่ลำไยเป็นกันเองกับน้องมากๆและอบอุ่นมากค่ะวันนี้สนุกจอยและคุ้มค่ากับการรอคอยตลอดหกปีที่จะได้เจอพี่มากค่ะสำหรับหนูวันนี้มันเหมือนฝันเลยค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่ารักพี่นะคะไอดอลในใจตลอดไปค่ะ